ยามเช้าค่ะ มีเพื่อนทักมาบอกว่าอยากเห็นคลิปยาวหรือสตรีมนะคะ ก็มีเวลาน้อยแต่ทำต่อแน่นอนค่ะ ก็เพื่อนๆฝากติดตามละกันนะคะ อันนี้ก็เดินมาเจอต้นชะอมค่ะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรทานดี สดสีสดนะคะ มีการปรับสีนิดหน่อย เพื่อความสวยงามของภาพ นึกออกแล้วค่ะว่าจะทำอะไรทานดี แต่คลิปนี้คงไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะไปทำต่อในคลิปหน้าค่ะ แล้วนี่ก็มาเจอใบยะนางนะคะ ใบยะนางนี่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าใบยะนางนั้นมีประโยชน์อะไร สามารถทำอะไรทานได้มากมายเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบนะคะ เพราะเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะคะ ให้ประโยชน์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปค้นแป๊บนึงนะคะ ยังไงเพื่อนๆสนใจคลิปวิดีโอของเอ๊ะ และก็คลิปเรียว ภาพสวยๆ สีสดๆ ก็ฝากรับชมกันได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้าวันศุกร์นะคะ ก็หาโลเคชั่นถ่ายภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ ห่างเหินไปนาน ห่างเหินไปนาน ตอนนี้ก็พยายามทำตัวให้ว่างค่ะ เพื่อจะได้มีภาพสวยๆ วิดีโอดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ตามที่บอกไปค่ะ มีเพื่อนทักมานะคะ อยากเห็นวิดีโอสตรีมนะคะ ก็เลยจัดให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปขอดูเพื่อนชื่ออะไร เพราะตอนนี้นึกไม่ออกนะคะ